จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เพิ่นกะจัดกิจกรรมปลูกป่าเพื่อฟื้นฟูสภาพป่าให้มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ ในพื้นที่ป่าชุมชนตำบลเจริญสุขนะคะ เนื่องในวันต้นไม้ประจำปีของชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ นายปิยะปิจนำนะคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ พร้อมโดยส่วนราชการในสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดบุรีรัมย์ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน เครือข่ายป่าชุมชนเจริญสุข พร้อมใจการปลูกต้นไม้ที่บริเวณป่าชุมชนตำบลเจริญสุข อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ตามโครงการปลูกป่าเพื่ออนุรักษ์ฟื้นฟูป่าต้นน้ำ ป่าชายเลน และป้องกันไฟป่าเนื่องในวันต้นไม้ประจำปีของชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อฟื้นฟูป่าชุมชนให้มีความอุดมสมบูรณ์ เพิ่มพื้นที่สีเขียว เสริมสร้างแหล่งดูดซับและกักเก็บคาร์บอนของจังหวัดบุรีรัมย์ กระตุ้นจิตสำนึกให้ประชาชนและเจ้าหน้าที่ในหน่วยงาน ได้เห็นถึงความสำคัญของการอนุรักษ์และการฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ของชาติ เป็นการปลูกต้นไม้ในใจคน ป้องกันการตัดไม้ทำลายป่านะคะ ช่วยป้องกันและก็ลดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ฟื้นฟูดิน น้ำ ป่า สิ่งแวดล้อมนะคะ สร้างความมั่นคงทางด้านของทรัพยากรธรรมชาติ โดยมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนค่ะ ซอยกันปลูกต้นไม้ พร้อมกับบำรุง รักษาต้นไม้ให้เจริญเติบโตงอกงามค่ะ